สวัสดีค่ะ กินช็อปเที่ยว ชาแนล นะคะ เพื่อนๆทุกคนมาคลิปนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ กลับมาเจอกันคลิปนี้ สำหรับใครที่สนใจอยากไปทำงานที่ประเทศไต้หวันเนาะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนกดติดตามไว้ด้วยเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากไปทำงานที่ไต้หวันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ งานใหม่ๆเนาะที่อุมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ มาวันนี้ก็มีงานมาฝากเพื่อนๆเช่นเคย งานตัวนี้เป็นงานผู้ชายเนาะ งานผู้ชายช่วงนี้งานผู้ชายจะเข้าเยอะหน่อย งานผู้ชายเป็นงานเกี่ยวกับทำอะไหล่เครื่องเสียงเนาะทำอะไหล่เครื่องเสียง ซึ่งโรงงานอยู่ที่เขตไทเปเนาะเขตไทเปไทซานไทเปไทซานโซนที่อูเคยอยู่นี่แหละแถวนิวไทเป มันจะเป็นเขตของนิวไทเปเนาะ รับสมัครผู้ชายหนึ่งตำแหน่งหรือหนึ่งท่านเนาะรับสมัครผู้ชายหนึ่งท่าน สัญญาจ้าง 3 ปี เงินเดือนตามกฎหมายแรงงาน 26,400 เนาะ26,400 ยังไม่รวม OT ยังไม่รวม OT แล้วก็ยังไม่ได้หักค่าสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานเนาะสำหรับใครที่สนใจงานตัวนี้เดี๋ยวท้ายคลิปอุจะมีนามบัตรพนักงานTNY เนาะพนักงานบริษัท TNY ซึ่งเป็นบริษัทจัดหางานแล้วก็จัดส่งเราไปทำงานที่ประเทศไต้หวันเนาะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมแอดเฟซแอดไลน์ไปอย่าลืมนะคะท้ายคลิปมีนามบัตรไม่ใช่ว่าจบคลิปแล้วกดออกเลยเนาะท้ายคลิปจะมีนามบัตรดูคลิปให้จบเนาะจะได้แอดเฟซแอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะสำหรับงานทำอะไหล่เครื่องเสียงเขตไทเปเนาะใครที่สนใจอย่าลืมทักไปติดต่อสอบถามได้เนาะโอเค เดี๋ยวถ้ามีงานเข้ามาอีกเดี๋ยวอุจะมาถ่ายคลิปแนะนำเพื่อนๆอีกเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่อยากมาทำงานไต้หวันโอเค คลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้เนาะบ๊ายบายค่ะ